ความเสียหาย ย้อนกลับไปเมื่อ เจ็ด เดือนที่แล้วเกิดความเสียหายที่เมืองคุมาโมโตะจากเหตุแผ่นดินไหวไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กลางเมืองหรือว่าพื้นที่รอบนอกออกไปนะคะซึ่งดิฉันได้เดินทางไปรายงานสถานการณ์ความเสียหายที่เกิดขึ้นซึ่งขณะนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างการฟื้นฟูเมืองค่ะ ช่วงที่เดินทางไปรายงานความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวและการแก้ปัญหาของเทศบาลระดับท้องถิ่นของคุมาโมโตะได้เห็นความเสียหายเกิดขึ้นหลายพื้นที่ทั้งในพื้นที่ห่างไกลและตัวเมืองที่เด่นชัดที่สุดก็คือความเสียหายของปราสาทคุมาโมโตะซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองและนำรายได้จากการท่องเที่ยวสูงเป็นอันดับที่สามในบรรดาปราสาทแห่งอื่นๆของญี่ปุ่นนะคะ ความเสียหายเกิดขึ้นโดยเฉพาะที่บริเวณหลังคาและกำแพงโดยรอบปราสาทซึ่งเก่าแก่มากอายุไม่ต่ำกว่าหกร้อยปีและได้รับการบูรณะใหม่ในยุคทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ผ่านมาเจ็ดเดือนขณะนี้ความพยายามยังเดินหน้าต่อเพื่อฟื้นฟูสภาพปราสาทโดยต้องอาศัยเทคโนโลยีเข้าไปช่วยอย่างมากโดยเฉพาะการซ่อมแซมหอคอยป้อมปราการที่สูงถึงห้าชั้น ด้วยความเก่าแก่และเสี่ยงมากที่จะพังลงมา แรงสะเทือนจากแผ่นดินไหวส่งผลให้กำแพงหินที่พยุงหอคอยแทบจะพังลง เหลือเพียงหินแปดก้อนที่ยังเรียงตัวพยุงน้ำหนักปราสาทซึ่งหนักถึงห้าตัน สำหรับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลปราสาทระบุว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อมากที่หอคอยยังคงทรงตัวอยู่ได้และได้ตั้งชื่อกำแพงหินว่าเป็นกำแพงหินแห่งปาฏิหาริย์ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งเดินหน้าโดยสร้างโครงเหล็กขึ้นครอบตัวปราสาทและจะค่อยๆทำเหล็กเป็นแขนสองข้างเจาะลงไปใต้ตัวอาคารหอคอยเพื่อพยุงไม่ให้ล้ม นี่คือสภาพของโครงเหล็กที่กำลังเดินหน้าพยุงปราสาทคุมาโมโตะในส่วนที่เสียหายอยู่นะคะ แต่เจ้าหน้าที่บอกว่างานที่จะยากกว่าก็คืองานที่ค่อยๆเรียงหินโบราณกลับที่เดิมคล้ายๆการต่อจิ๊กซอว์โดยขณะนี้ได้เขียนหมายเลขลงบนหินแต่ละก้อนแล้วเพื่อให้การวางคืนแม่นยำที่สุดค่ะได้เห็นความตั้งใจของเจ้าหน้าที่ในการเดินหน้าฟื้นฟูความเสียหายค่ะ